สวัสดีครับ วันนี้พาพบกับโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับของ MaxxECU นะครับก็เป็น Toyota Supra นะครับซึ่งเป็นกล่องตัวนี้คือโจทย์ก็คือเราต้องการคุมทั้งเครื่องยนต์ทั้งเกียร์ออโต้ของเดิมด้วยเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้4 speed ซึ่ง เราก็พยายามจะ จำกัดงบของลูกค้านะครับไม่ให้มันสูงเกินไปก็โดยใช้ตัว MaxxECU Race นะครับเข้ามา control ทั้งตัวเครื่องแล้วก็เกียร์ด้วยนะครับแล้วซึ่งตัวนี้จะเป็น twin turbo เหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็คุมตัว solenoid valve ตัวนั้นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพามาดูว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเราคุมอะไรบ้างแล้วก็ ดูฟังก์ชันในรถด้วยว่าเราต่อให้มันค่อนข้างครบที่สุดเท่าที่ MaxxECU Race จะมีช่องพอเลยนะครับ ในสายไฟตัวนี้นะครับก็เราได้ทำการขึ้นสายไฟใหม่หมดเลยเพราะว่าลูกค้าบอกไม่อยากให้สายไฟเดิมเนี่ยค่อนข้างกรอบนะครับเพราะใช้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างนาน นะครับเราก็เลยขึ้นเป็นสายไฟ ใหม่หมดเลยนะครับทุก solenoid เลยทั้ง solenoid ทั้งตัวของเทอร์โบเองก็ตาม ตัว หัวฉีดคอย ลิ้นไฟฟ้านะครับทุกอย่างเลยก็คือ ถูกขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะตัวนี้ก็ทำการแปลงเป็นลิ้นไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านในว่า จะมียังไงบ้างนะครับใน option ด้านในนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูในรถนะครับแล้วก็จะมาให้ดูนะครับก็ ว่าคุมอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มโดยการสตาร์ทก่อนเลย นะครับ ก็รถก็สตาร์ทง่ายนะครับ เดินเบา นิ่งนะครับแล้วก็ชดเชยเปิดแอร์เนี่ยชดเชยหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลิ้นไฟฟ้าแล้วนะครับ รวมถึงอันนี้ มีพิเศษก็คือในเกียร์ออโต้ของเดิมเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะ shift ไม่ได้นะครับแต่ของเราเนี่ยก็เราทำเป็นลูกค้าอยากได้ให้เป็น manual ได้ด้วยเพราะฉะนั้น เราเลยเอาพวงมาลัยที่มี paddle shift อยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยมาใส่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้สามารถ shift up shift down ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เรามีจอ Android ที่เราใส่เข้าไปเพิ่มนะครับก็จะทำให้แสดงผลเนี่ยเอาไว้แสดงผลคืออันนี้ก็จะ สื่อสารกับกล่อง MaxxECU ของเรานะครับผ่านตัวบลูทูธนะครับแล้วก็มาแสดงผลเป็นตำแหน่งเกียร์เป็นตำแหน่งความเร็วเป็นวัดรอบอุณหภูมิน้ำทุกอย่างอยู่บนจอนี้เลยนะครับ แล้วก็โดยเราก็ใช้แปลงอย่างปุ่ม manual ตรงนี้ครับก็เอาไว้สำหรับในการเปลี่ยนโหมด ในการเปลี่ยนไประหว่าง manual กับ auto นะครับซึ่งกดถ้าเกิดไฟดับเนี่ยไฟตรงหน้าจอเนี่ยจะมีตัวสีส้ม ถ้ามีไฟดับไปเนี่ย ก็คือเป็นโหมด auto แต่ถ้าไฟติดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นโหมด manual นั่นเองเพราะฉะนั้น manual เนี่ยก็จะสามารถสับเกียร์ตรงนี้ได้นะครับ
We don't gotta fuck, you can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean, I'm just tired of all this bullshit. I just wanna love, we don't gotta fuck, you can be on the other side, maybe We can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just wanna love, we don't gotta fuck. You can be.
ไปลองขับดูนะครับว่า เวลาขับแล้วเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์เป็นยังไงบ้างนะครับในแต่ละโหมดนะครับโหมด auto แล้วก็โหมด manual นะครับ โอเค สตาร์ทรถอยู่แล้วนะครับเปิดไฟหรี่นิดนึง เข้าเกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับเข้าเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับโอเคเข้าเกียร์ D ก่อน ก็จะไฟตรงหน้าจอก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ D 2 L นะครับ 2 D N R P ไฟตรงแสดงสถานะตำแหน่งเกียร์ก็ขึ้นเหมือนเดิมด้วย นะครับ เดี๋ยวพาไปลองขับดูว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยในระบบ manual กับ auto เนี่ยใช้งานต่างกันยังไงนะครับโดยที่เราจะทำให้สถานะ ตำแหน่งเกียร์เนี่ยเป็นบอกอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่ในเกียร์อะไร นะครับ แล้วก็ ตัวไฟเราเนี่ยตัวเนี้ยตัว P เนี่ยก็ไฟตัวตำแหน่งสถานะเกียร์ก็จะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ R N D นะครับ 2 L ก็จะขึ้นอยู่ที่บนหน้าจอด้วยตอนนี้เดี๋ยวเข้าเกียร์ D ก่อนในโหมด auto ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปวิ่งดู โอเคตอนนี้เกียร์ 1นะครับวิ่งไป 2แล้ว นะครับ1 2 3ติด นะครับเกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์ 2นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับความเร็วของรถแล้วก็ตัวขาคันเร่งเราด้วยนะครับตอนนี้เกียร์ 3เกียร์ 4แล้วนะครับถ้าเปลี่ยนครบทุกเกียร์ smooth นะครับ เราสามารถปรับจูน การ shift ของเกียร์ได้นะครับจากตัวในโปรแกรมของ MaxxECU เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองในโหมด manual บ้าง สมมติตอนนี้เป็นเกียร์ 4นะครับกด manual ให้ไฟติดนะครับ ทีนี้ก็จะค้างที่ 4 เลยเดี๋ยวผมจะ shift ลงมา 3 นะครับ 3 2 1โอเคตอนนี้เกียร์ 1นะครับ เกียร์หนึ่งเนี่ยต่อมันก็จะลากเกียร์แล้ว ถ้าเราไม่ shift เนี่ยก็จะไม่ไปละ จนกว่าเราจะ shift เกียร์นะครับเกียร์สองโอเค เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ เราสามารถ shift เกียร์ตรงนี้ได้ ตามมือเราเลย เราจะเอาลงก็ได้3 2ได้ เราจะขึ้นก็ได้3ตอนนี้กำลังชะลอรถนะครับแต่เรา shift เป็น4เลยก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นคือเราสามารถคุม paddle shift ได้ด้วยจากตรงพวงมาลัยนี้เลย นะครับ ทุกอย่างก็ใช้งานตาม ปกตินะครับมีทั้ง2โหมดให้เลือกนะครับ แล้วก็รวมถึงรถต่อช่วง overdrive นะครับไฟก็จะโชว์ขึ้นบนหน้าจอด้วย overdrive ก็ใช้งานได้ นะครับ ก็ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับแรงม้าก็อยู่ประมาณ300ปลายๆนะครับ สำหรับรถเดิมๆก็ ตัวนี้ก็คุมค่อนข้างหมดนะครับคุมเรื่องของการชดเชยรอบแอร์ด้วยนะครับเวลาแอร์ทำงานเนี่ยก็จะทำให้รอบนิ่ง ไม่ขึ้นไม่ต้องเดินเบารอบสูงแล้วเปิดแอร์ให้รอบต่ำอะไรเงี้ยตัวนี้เราสามารถคุมชดเชยรอบตรงนั้นได้ด้วย
Side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just wanna love, we don't gotta fuck. You can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just wanna real. She just text me wanna meet me at platform 불착장에
เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับหลังจากที่พาไปลองวิ่งมาดูนะครับในโหมด auto แล้วก็ manual นะครับถ้าใครอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งของกล่อง MaxxECU ซึ่งตัว MaxxECU เนี่ย ก็สามารถรองรับกับตัว เกียร์ออโต้ของพวก JZ ได้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถไปคุมที่ solenoid shift เกียร์ได้เองเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าช่องเนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยก็ต้องใช้เป็นรุ่น MaxxECU Race ขึ้นไปจริงๆแล้วจริงๆแนะนำจริงๆก็คือเป็น MaxxECU Pro เลยนะครับแต่ก็ถ้าใครเข้าใจก็สามารถเอา MaxxECU Race เนี่ยไปใช้ได้นะครับแล้วก็ให้ดูว่าการใช้งานเนี่ยเป็นทั้งหมด manual และ auto เนี่ยก็ใช้งานได้ตามปกติซึ่งในรถเดิมเนี่ย auto ได้อย่างเดียว manual ไม่ได้ด้วยซ้ำคือเราก็สามารถทำให้ใช้ได้ทั้ง2โหมดนะครับก็ถ้าใครสนใจในกล่อง MaxxECU เนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ MaxxECU Thailand เราได้นะครับ ก็ถ้าไงก็สอบถามมาได้เดี๋ยวเราจะมีคนที่คอยให้ข้อมูลอยู่ตรงนั้นครับสวัสดีครับ
먹히니까 난 벨문진 so baby please don't hate me please. We got them chicks 첫 만남 kiss online bitch she marry me. 직업을 골랐네 래퍼라는 타이틀 그녀 핸드폰에 내 이름은 H O O Pamela ID 검색창에 내 이름을 기입해 Monopoly shit 이름이 많이 그녀의 가슴 뽕처럼 나는 너의 많이 또 인생은 템빨 좋은 차 좋은 집 I just wanna be a multimillionaire block I just wanna be a multimillionaire block.
유해 나에 가까운 너머로 유해 사이트는 부모 장 걸려 너와 사이에 불타는 벽 이루어질 수 없기에 더욱 아름다운 것. 내 IP를 다른 주소로 바꿔서 다시 너에게로 가는 창문 열어. 그런데도 나는 너를 볼 수가 없어. 국가적으로도 우리 사이를 걱정해. 매일 밤 그리는 넌 나의 꿈, 헤어날 수 없는 파도 같은 너의 품. 난 널 만날 거야 언젠가는. 이름밖에 모르지만 우린 조금 다른 뭔가 있는 듯해. 너는 사을 때 날 싶은데 일까 이런 나의 마음.
Is this love?
일까 이런
I just wanna love, you don't wanna fuck. You can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just wanna love, you don't wanna fuck. You can be on the other side, maybe we can meet, but hey, you know what I mean? I'm just tired of all this bullshit. I just want it real.